คุณผู้ชมครับคมข่าวช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเราจะหาทางออกกันถึงกรณีการรับน้องแล้วมีน้องเสียชีวิตนะคะควรจะมีกฎหมายเข้ามาบังคับแบบเด็ดขาดจริงๆเลยหรือเปล่านะคะแล้วถ้าสมมติว่ามีกฎหมายเข้ามาเราจะสามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างที่เราคาดหวังไว้หรือไม่เอานี้เราคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชม มองในมุมของคุณศิวดลบ้างนะคะกรณีการรับน้องแล้วเสียชีวิตเป็นแบบนี้มาทุกปีทุกปีจนล่าสุดก็มีน้องที่อยู่วิทยาลัยเทคนิคแถวแถวปทุมธานีเสียชีวิตอีกนะคะแล้วสุดท้ายก็กลับมาที่ลูปเดิมว่า เรื่องก็หายไป นะคะจะยังไงกันต่อดีคะในอนาคตนี้ ควรต้องใช้กฎหมายอาญาเหมือนกรณีที่ว่าทำให้อีกบุคคลหนึ่งเสียชีวิตด้วยการฆ่าคนตายเข้ามากำราบเลยหรือเปล่า
ต้องบอกว่าการรับน้องไม่ควรมีใครตาย
ใช่
เพราะนี่คือรับน้องไม่ใช่ฆ่าน้อง
ค่ะ
ถามว่าควรจะมีกฎหมายโดยตรงมาบังคับใช้หรือเปล่าหรือควรจะเป็นกฎหมายอาญาที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าต้องบอกว่าเวลาเช่นฆ่าข่มขืนอย่างเงี้ยเรารู้ว่าใครคือคนที่เป็นจำเลยแต่เวลารับน้องเนี่ยเวลาที่น้องเสียอย่างแม้กระทั่ง รายล่าสุดเงี้ยค่ะเราไม่สามารถหาได้เลยว่าใครคือคนที่เป็นจำเลยที่ผิดที่สุดด้วยนะ
อืม
เพราะ ในเหตุการณ์หนึ่งพยานมันหายากเวลาคนที่เป็นรุ่นพี่ ก็ต้องมีการพูดช่วยเหลือกัน ปัญหาคือหาคนที่ผิดได้ยากสิ่งหนึ่งที่จิ๋มคิดว่าควรจะนำมาใช้คือการรับผิดชอบโดยมหาวิทยาลัยปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะคือว่าเวลาอาจารย์เนี่ยบอกว่าไม่รับรู้โอ้ยทุกครั้งมีปัญหาไม่รับรู้จะไม่รับรู้
เด็กจะเที่ยวกันเองนะ
ใช่เด็กคนนี้นั่นคือการปัดความรับผิดชอบหากมหาวิทยาลัยต้องการที่จะเขาเรียกอะไร save ในเรื่องนี้ควรจะลงไปดูแลอย่างจริงจังมากขึ้นอาจารย์มหาวิทยาลัยควรจะเข้าไปฟังกิจกรรมของน้องที่จะจัดก่อนแล้วก็ดูเป็นเขาเรียกว่า visitor ในการทำกิจกรรมนั้นๆเลยเพราะถ้าเกิดเหตุอะไรที่
อืม อืม
เกินกว่าเหตุอาจารย์ควรจะห้ามไว้ก่อนแต่จะห้ามยังไงก็คือต้องคุยกับทางรุ่นพี่หรือทาง
ค่ะ
ผู้จัดกิจกรรมให้เรียบร้อยว่าไม่ใช่ไปห้ามแบบเบรกกิจกรรมแบบ ไม่มีศิลปะอย่างนั้นอาจจะต้องมีการคุยกันก่อนส่วน
อืม
ถ้าเกิดมันยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น อาจารย์ผู้รับผิดชอบกิจกรรมอาจจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบ ด้วยส่วนหนึ่งเพราะถือว่าตัวเองรับทราบ ในเรื่องของการทำกิจกรรมของเด็กแล้วแต่ว่าไม่ห้าม
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือตัวคนที่จัดกิจกรรมจะต้องมีมาตรการในการดูแลมากขึ้นคือเวลาถึงเป็นรุ่นพี่จะถูกสอนว่าเนี่ย การที่เราเอาคนคนหนึ่งเนี่ยไปรับน้องเป็นชีวิตของพ่อแม่เป็นชีวิตของลูกคนหนึ่งที่มีทั้งพ่อและแม่ซึ่งถ้าเขาเสียไปเนี่ยเราจะไม่สามารถทำลูกคนเก่ากลับมาให้เขาให้ได้
แต่ประเด็นอย่างหนึ่งมีว่า การรับน้องคุณผู้ชมคะมันไม่ใช่มีแค่พี่ปัจจุบันแล้วก็มีแค่น้องเท่านั้นถึงแม้อาจารย์จะไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่มันจะมีกระบวนการของระบบพี่เก่าซึ่งเป็นฐานของระบบอุปถัมภ์ก็ว่าได้นะที่เขาจะไปร่วมกิจกรรมเหล่านี้ด้วย
อ่าฮะ
ดิฉันถามแบบตรงไปตรงมาบรรดาพี่ปัจจุบันที่ดูแลน้องๆอยู่เนี่ยที่บอกว่าเราจะเอาชีวิตเราเป็นประกันเลยว่าดูแลน้องให้ถึงที่สุดเลย จะสามารถคุมไหวเหรอคะถ้าพี่เก่าหรือว่าศิษย์เก่าที่เขาออกไปแล้วเนี่ยจะจัดการหรือว่าจะสั่งให้น้องทิ้งดิ่งเอ้ยนะน้องกินเหล้าน้องต้องอย่างนั้นแสดงความเป็นแมนหน่อยซิอย่างง้นอย่างนี้ถอดเสื้อเอ้ยอะไรเอ้ยเรามีปัญญาที่จะ ไปห้ามเขาได้เหรอคะ
ตัว นี่เป็นพี่เก่าโดยตรงเลยตัว พี่ที่เป็นศิษย์ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่มีแรงมากพอที่จะไปทำอะไรกับตัวเขา
ใช่ เพราะเราก็ถูกเขาวากมา
ดังนั้นเราถึงบอกไงว่าระบบมหาวิทยาลัยควรจะเข้ามาควบคุมกับรุ่นพี่เหล่านี้ให้ได้ ใช่ไหมคะ มันต้องมีมาตรการ ที่หนักหน่วงจากต้นสังกัดนะ
หนักขนาดไหนฮะ
เราต้องประชุมกันให้เรียบร้อยเลยว่าตัวที่พี่จะไปอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ได้มากน้อยแค่ไหน ในการทำกิจกรรมหรือการเบรกกิจกรรมเพราะว่าถ้าไม่งั้นจะต้องทำสัญญากันเลยนะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาพี่รับผิดชอบด้วยนะเป็นลายนามเลยนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างนั้นสำหรับจิมจิว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ยังไงก็ยังไม่เห็นด้วยกับการรับน้องที่ใช้ความรุนแรงหรือการวากอันนี้ไม่เห็นด้วย
ค่ะค่ะ อืม
อะไรขนาดนั้นมันหมดสมัยไปแล้ว
ค่ะค่ะอ่ะคุณกรกฤตคะ
ผมว่าถ้าเราจะออกกฎหมาย
ฟังแล้ว
เข้มงวดแล้วก็สัญญาและอักษรเยอะขนาดนั้นนะฮะผมว่าง่ายกว่าคือไม่ต้องจัด
อืม
ก็ไม่ต้องจัดนะฮะ
คือมันมีแนวคิดมาคุณผู้ชมคะแต่ก็ยังไม่ได้เป็นกฎหมายที่ออกมาชัดเจนนะคะคือก็มีการคุยกันอยู่ว่า ถ้า ผิดระดับวากน้องจะต้องติดคุก 2 ปี
ติดคุก 2 ปี
3 ปีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือถ้าทำให้น้องถึงแก่ชีวิตจะมีโทษขนาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเป็นกฎหมายเฉพาะของการรับน้องขึ้นมามันควรจะมีไหม
คือผมว่ามันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะโดยกฎหมายทุกวันนี้ ฆ่าคนตายก็มีโทษอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่ข้อคนมันก็มีโทษอยู่แล้วเอาบินประมาทขู่กรรโชกอะไรก็ว่ากันไป ขืนใจ อะไรต่างๆนานามันก็มีโทษของมันมันก็มีอยู่แล้ว ผมว่าการที่เรายิ่งไปเหมือนกับทำให้ มันมีกฎหมายออกมาเนี่ยมันเป็นยิ่งเป็นการทำให้ความการเรามันชอบธรรมยิ่งขึ้น
ยังไงคะ
แล้วถ้าว่าอ่ะห้ามวากใช่ไหมโอเคไม่วากก็ได้แต่นี่ไงทำตามกฎหมายแล้ว1 2 3 4แล้วพอมาวากปุ๊บเอาคำว่าวากอ่ะห้ามวากน้องอ่ะวากคืออะไรอีกอ่ะเฮ้ยทำไมไม่ติดกระดุมอันนี้วากไหม
วากคืออะไร
มันของอย่างนี้มันผมว่ามันเป็นอัตวิสัยมันแล้วแต่คนมองมันคนจะมองอะผมว่ามันจะมีความยุ่งยากทางกฎหมายเยอะแยะมากมาย
อืม
ฉะนั้นแบบอย่าให้แล้วแบบอย่างที่บอกว่าแล้วพอคนมันทำตามกฎหมายปุ๊บมันก็จะอันนี้ไงมีกฎหมายรับรองและฉันรับน้องต่อได้อย่าง สนุกสนแบบ
บริสุทธิ์ละ
บริสุทธิ์แล้วมีกฎหมายมารับรองความชอบธรรมให้ฉัน ระบบอุปถัมภ์มันก็จะรับการรับรองอย่างชอบธรรมตามกฎหมายขึ้นไปอีก
อืมค่ะ
ผมว่าปัญหาก็จะยิ่ง ยาวต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะค่ะอันนี้ในแง่ของกฎหมายในแง่ของอาญานะคะแต่ในแง่ของสิทธิมนุษยชนล่ะ คุณกรกฤตมองยังไง
ก็แน่นอนฮะถ้าคุณเคารพสิทธิมนุษยชนจริงก็คุณก็ต้องพิจารณาไอ้พวก ปัญหาเหล่านี้กิจกรรมเหล่านี้ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมฮะคือตั้งแต่ที่ว่าคุณเข้ามาคุณเป็นใครแล้วแบบคุณโดนบังคับให้ใส่ชุดนิสิตแบบตัวใหญ่ๆบางคนบางคณะก็แบบตัวโค้งๆบางคนต้องบังคับให้ใส่ป้าย บางคณะในจุฬาเนี่ยโดนบังคับให้โกนหัวผู้ชายโดนบังคับให้โกนหัวมันก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่เกิดขึ้นเพราะงั้นผมว่า องค์กรสิทธิ์ก็ควรจะต้องเข้ามาดูแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแล้วว่า คุณไปลำบากเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าองค์กรสิทธิ์ อย่างเหมือนกับเขาก็มีประเด็นของเขาอยู่เขาก็ยุ่งของเขาอยู่บางทีถึงแม้บางทีเขาก็ไม่ได้จริงจังกับงานของเขาขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกว่า สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องยิงให้ถูกจุดนะ คือยิงไปที่อาจารย์
อาจารย์คือผู้ที่บริหารสถาบัน
ต้อง ถูกต้องอาจารย์ไม่รับผิดชอบฝ่ายกิจการนิสิตต้องไม่รับผิดชอบผมว่าง่ายๆบอกว่าคุณไม่ต้องมีองค์กรกฎหมายมากมายเลยโอเคคุณมีกฎหมายออกมามันก็จะซ้ำกับของเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าสิ้นเปลืองไปหน่อยถ้าจะทำอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะคือไม่ต้องมีกฎหมายรับน้องออกมาแต่เป็นกฎหมายอาญานี่แหละแต่ว่าใช้ให้มันถูกจุด
ถูกต้องฮะ
นะคะคุณปิยณัฐคะ
แต่ผมมองในมุมมองว่าถ้ามีกฎหมายออกมาเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
กฎหมายรับน้องเนี่ยเหรอคะ
เพราะ ใช่ครับเพราะว่า จะทำให้กลุ่มคนบางส่วนเนี่ยที่พยายามจัดกิจกรรมเนี่ย นอกเหนือไปทำให้ เกิดการสูญเสียชีวิตเนี่ยจะได้ลดน้อยลงแล้วทำให้กลุ่มคนกลุ่มเนี้ยไม่กล้าที่จะจัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นไงครับ ผมมองว่าดีนะ
คือไม่ให้มีการรับน้องนอกสถานที่เลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเชื่อเราคิดว่ากฎหมายมันจะไม่มีคนแหกกฎหมายเหรอฮะ
ก็เพราะว่ามีกฎหมายแล้วไงถ้าแหกก็ต้องโดนตามที่กฎหมายบังคับไงครับ
ไม่แต่คือ
ผมมองณจุดนี้นะ
ไม่คือผมว่าทุกวันนี้มันก็มีกฎหมายอาญาว่าห้ามฆ่าคนตายอยู่แล้วแล้วทุกคนก็รู้ว่าฆ่าคนตายมันผิด
ฝ่ายนี้เห็นว่าไม่ควรจะซ้ำซ้อนกันแต่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฝ่ายนี้ควรจะแยก
แล้วมันจะมีอีกทำไม
แต่ในกรณีณจุดนั้นมันมีแค่ ฆ่าคนตายไงแต่ไม่ก่อนเนี่ย เราทำไมเราไม่เริ่มต้นแต่ตั้งแต่เขายังไม่ตาย
เออ
บังคับตั้งแต่เขายังไม่ตายใช่ไหมครับ
โดนขู่กันโชค
เพราะนี่ถึงตายแล้วถึงจะมาถูกใช้กฎหมาย
เออ
ถ้ามีมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันคือดีอยู่แล้วไงครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าถ้ามีแล้วจะใช้อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
อันนี้ต้องอยู่
อย่างที่คุณศิวดลพูดไปก็น่าสนใจว่าพอสุดท้ายก็จับมือใครดมไม่ได้
ที่
อืม
ใช่ไหมฮะ
จริงๆน่าสนใจตรงนี้นะตรงที่ว่าทำไมเราถึงไม่ห้ามตั้งแต่ตอนก่อนตาย
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันคงไม่จำเป็นต้องเป็นถึงกฎหมายใหญ่ขนาดนั้นถือว่าในเรื่องของการตายในอาญาจัดการอยู่แล้วแต่
ใช่อันนี้ตายอยู่แล้ว
กฎของมหาวิทยาลัย ก็มีผลบังคับใช้ได้อะไรพวกนี้ ตอนแรกที่น้องบอกว่า ถ้ามันยุ่งยากเนี่ย ก็ไม่ต้องจับไปเลยไหมเราถือว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่โคตรง่ายไปที่ง่ายเกินไปประมาณนั้นที่รู้สึกว่าอุ๊ยอะไรไม่ดีคิดว่ามีอะไรนิดนึงไม่ดีแต่โดยที่ไม่มองประโยชน์เลยนะไม่ทำอะไรมันเลย
เลิกเลยดีไหม
ถือว่ามันง่ายเกินไป นิดหน่อยเพียงแต่อย่างที่บอกถ้าเราเห็นว่า มหาวิทยาลัยก็ยังเห็นว่ามีประโยชน์ร่วมกันควรจะมาจัดมาตรการยังไงกฎมหาวิทยาลัยอย่างไรและคุมเข้มอย่างไรมากกว่า
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งจิมว่าในตอนนี้มันยังมีผู้ที่เห็นความรุนแรงและชอบทำอยู่แต่วันหนึ่งเมื่อเห็นว่าแบบไม่ต้องรุนแรงก็สนุกได้ก็ดีได้เดี๋ยวไอ้ความรุนแรงมันจะหายไปเองเรื่อยๆ
ดิฉันสังเกตดู คือทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีหนังสือจากทางมหาวิทยาลัย ประกาศห้ามรับน้องกันทุกสถาบัน อารมณ์ของเราที่อยากจะให้ทางมหาวิทยาลัยรับรู้ด้วยนะคะมาเซ็นร่างเหมือนเป็น MOU ร่วมกันระหว่างนักศึกษาระหว่างรุ่นพี่ระหว่างอาจารย์เป็นไปได้เหรอคะในเมื่อเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ให้คุณจัดนี่
อ่าฮะ เป็นไปได้ยังไงก็ต้องเป็น
ยังไงอ่ะ
เธอหรือว่าคือเป็นไปได้เหรอคือส่วนมากเด็กเนี่ยจะขี้เกียจว่าโอ๊ยต้องไปเล่าให้อาจารย์ฟังให้หมดเลยเหรอว่าฉันทำอะไรบ้างแต่มหาวิทยาลัยก็ต้องทำให้มันเป็นไปได้ให้ได้
หรอ
ไม่งั้นเราจะไปควบคุมอะไรยังไงได้
ก็เขาบอกแล้วไงวิธีควบคุมก็คือไม่ต้องมีเลยจบไม่ต้องเรื่องก็จะได้ไม่ต้องมาถึงเขาด้วย
ผมว่า
มันก็
ปัดความรับผิดชอบมากเกินไปนะ
ต่อความรับผิดชอบมากเกินไป
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะทีนี้เราถามแบบความเป็นไปได้หน่อยในเมื่อสุดท้ายระบบโซตัสยังต้องอยู่นะคะยังต้องอยู่ต่อไปยังคงต้องอยู่ต่อไปในช่วงเวลานี้นะคะคุณผู้ชมคะ จะทำยังไงให้การรับน้องด้วยวิธีการแบบไหน ที่ จะสามารถยืนอยู่ได้โดยที่ไม่เกิดความสูญเสียอีก ไม่ใช่ ตัดสินปัญหาที่ปลายเหตุนะคะเอาแค่ที่ต้นเหตุก่อนถ้าในเมื่อมันต้องมีอยู่จากกระบวนการความคิดระบบอุปถัมภ์อะไรก็แล้วแต่จะทำยังไงคุณกรกฤต
ก็อย่างที่ผมบอกว่าแน่นอนมันอยู่ใช่ไหมฮะเราคงต้องอยู่กับมันต่อไปแต่ว่า นี่มันเป็นคำถามที่น่าสนใจว่า โอเคเรารู้ว่ามันมีปัญหาเราจะกำจัดปัญหานั้นทิ้งไปหรือเราควรจะแบบค่อยปรับแต่งส่งเสริมลดปัญหามันลงผมว่าอันนี้ มันก็ไม่ต่างกันเป้าหมายเราคือเราต้องการให้น้องทุกคนไม่สูญเสียชีวิตใช่ไหมฮะให้น้องๆทุกคนเหมือนกับมีชีวิตที่ดี ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นผมว่าเรามีจุดยืนตรงนี้ร่วมกันอยู่แต่ว่าผมความคิดว่า แน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือไม่ว่ามันจะน่ารักไม่น่ารักมีคนตายไม่มีคนตายสิ่งที่มันสร้างก็คือระบบอุปถัมภ์ซึ่งมันฝังรากเหง้ามานานในประเทศนี้มานานพอสมควรแล้วเราจะเป็นวัฒนธรรมอีกวัฒนธรรมอำนาจนิยมวัฒนธรรมพวกพ้องวัฒนธรรมที่เรายอมรับ รุ่นพี่หรือยอมรับคนที่สูงกว่าเราโดยที่เราไม่ตั้งคำถาม
เอางี้ค่ะถ้าไม่มีรับน้องวัฒนธรรมเหล่านี้จะหายไปเหรอคะ
อ้าวยังผมไม่ confirm ตรงนั้นหรอกเพราะผมไม่เคยอยู่ในโลกที่ไม่มีการรับน้องผมบอกคุณตรงนั้นไม่ได้แต่ผมบอกว่ามันเป็นต้นตอของปัญหาส่วนหนึ่ง ทำไมเราไม่แก้มันซะก่อนนะตรงนี้นะตรงนั้นนะครับแต่ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกแหละ อีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้เห็นด้วยว่าไม่ควรมีกิจกรรมชมรมมันก็มีก็ไปตามความสมัครใจของคุณ
ค่ะ
แบบนั้นเราก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้นะครับ
ค่ะ มาถึงคุณศิวดลก่อนแล้วกัน
ค่ะ เรียกว่าเป็นการรับน้องในฝันแล้วกัน จริงๆแล้ว ยอมรับแหละมัน มีส่วนหนึ่งของการที่เป็นระบบอุปถัมภ์เพราะว่าพอเราคลั่งมากๆมีคนที่คลั่งกับว่าอุ๊ยรักมากรักสถาบันมากเราต้องช่วยต่อ น้องๆต่อไปมันมีแต่ถามว่าการรับน้อง อย่างที่จิ๋มพยายามพูดมาตลอดมันมีประโยชน์สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำก็คือว่า โซตัสก็มีประโยชน์สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำก็คือว่าทำยังไงให้การรับน้องเนี่ยเปลี่ยนจาก สิ่งที่จะต้องไปวากน้องสิ่งที่จะต้องไป กดดันน้องหรือสร้างเรื่องเฟกออกมาว่าเนี่ยเป็นสถานการณ์จำลองวันหนึ่งเธอทำงานไปปุ๊บก็ต้องเจอความกดดันอย่างนี้จิ๋มว่ามันหมดสมัยไปแล้วการรับน้องในความคิดของจิ๋มหากอยากจะให้เขารู้จักกันเป็นเบื้องต้นน่ะ รับน้องเวลาเราพูดมันคือแค่ปีหนึ่งใช่ไหมอยากให้เขารู้จักกันเป็นเบื้องต้นทำให้มันสนุกสิทำให้มันรู้สึกว่า ไม่ต้องมาทำให้น้องต้องไปทำโทษใดๆทำให้มัน เห็นความสนุกเป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาเชื่อมโยงให้เด็กเนี่ยอยากจะเข้ามาทำอยากจะเข้ามารู้จักกัน
คุณปีนัทคะการรับน้องในฝันจะเป็นยังไงต่อไปคะ
คือในส่วนตัวคือผมมองว่าการรับน้องเนี่ยมีต่อไปอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่า ต้องมองมาเห็นไปถึงผู้บริหารคณาจารย์ของแต่ละสถาบันว่าจะให้ความสำคัญมากแค่ไหนคืออยากให้ผู้บริหารคณาจารย์เนี่ย ลงมาให้ความสำคัญกับการรับน้องถ้าท่านอยู่ดูแลกับณจุดนี้แล้วที่มีการรับน้องแล้วปัญหาทุกอย่างจะไม่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ถ้าท่านทั้งหลายบอกว่าเพื่อไม่ให้มีปัญหาเราเลิกรับน้องเลยดีกว่า
ก็อย่างที่บอกครับมันปฏิเสธความรับผิดชอบเกินไปครับ
อืม
ถ้าเขาไม่ให้ทำนะ เพราะว่ามันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ แล้วทำไมความรับผิดชอบต้องเป็นของเขาคะเพราะเขาเป็นเจ้าของผู้บริหารสถาบัน
อ้าว ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดปัญหามานักศึกษาก็ไม่รู้ว่าใคร ต้องเข้าไปหาที่อาจารย์สุดท้ายแล้วเป็นอาจารย์ก็ให้เขารับผิดชอบตั้งแต่แรกเลยครับให้เขาลงมาช่วยตั้งแต่แรกมันก็ได้ไม่เกิดปัญหาไงครับ
ไม่รู้ว่าความเป็นจริงจะทำได้หรือเปล่านะอันนี้พูดตรงๆนะคือดิฉันเนี่ยก็ผ่านรั้วมหาวิทยาลัยมาแล้วดิฉันก็เห็นว่าทุกๆครั้งผู้บริหารก็จะบอกเลยว่า
ครับผม
เราไม่เอาการรับน้องไม่เกี่ยวกับเรานะเราเดินออกมาแล้วนะพวกคุณจัดไปนะไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะ แล้วสุดท้ายจะให้เขารับผิดชอบอีกเขาก็ยันตรงนี้ขึ้นมา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าการรับน้องนี่ต้องเป็นรับน้องที่สร้างสรรค์นะไม่ใช่ว่า
สร้างสรรค์คืออะไรคะ
ไม่ จัดกิจกรรมภายในรั้วมหาวิทยาลัยครับเอาแค่อยู่ในขอบเขตที่สนุกไม่เกิน
เช่นยกตัวอย่างหน่อยสร้างสรรค์คือ
ร้องรำกันเต้นรำกัน คือมันไม่ใช่มองไปถึงภาพรับน้องที่เป็นข่าวว่า ไปรับน้องกันแล้วตายนะมันคือ
มีบังคับให้กินเหล้า
อยู่ที่ตัวรุ่นพี่ครับมันไม่เกี่ยวถ้าในมุมมองโยนไปหาอาจารย์เนี่ย ผมว่าอาจารย์ไม่รับรู้แน่นอนถ้าเป็นตรงนี้นะผมกล้าพูดได้เลย
อืม
ว่าอาจารย์ไม่รับรู้แน่นอน
อืม
ขอเสริมนิดนึงพอดีเมื่อกี้พูดเรื่องของประเด็นอะไรคือการรับน้องอย่าง
ค่ะ
เรา
สร้างสรรค์
ใช่ใช่
สำหรับจิมนะ เนี่ยที่เราพูดกันส่วนมากมันก็จะพูดกันเรื่องความสนุกที่จิมพยายามพูดไปเฮฮาปาร์ตี้แต่พอพูดถึงเรื่องสร้างสรรค์อันนี้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งเคย
อืม
เคยรับน้องของจุฬามาเมื่อไม่นานมาเนี้ยเขาพยายามทำกิจกรรมที่เรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์ มันเป็นการเริ่มต้นว่าแบบพอเด็กมารวมกันปั๊บเนี่ย ขัดรั้วมหาลัยทาสีได้บ้างสำหรับจิมว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นในอนาคตอาจจะสามารถขยายต่อไปได้ว่าการรับน้องเนี่ยนอกจากมาทำให้น้องรู้สึกสนุกเฮฮา และยังเอารวมกลุ่มกันเนี่ยที่บอกว่าจะไปรับน้องต่างจังหวัดเนี่ยไปเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคม
อืม อืม
เราว่าอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะทำให้การรับน้อง หรือว่าเราพูดการรับน้องมันเลยดูเครียดทำให้การทำกิจกรรม
อาจจะใช่
กิจกรรม
กลุ่มเนี้ย
บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม
ได้ใช่ประมาณนี้นะคะ
ดูดีขึ้นไหมคะ
เอ้ยอันนี้ผมเห็นด้วยนะคือถ้าหากว่า คือโอเคพอคุณสร้างคุณจะเอาน้องมาทำกิจกรรมสักทีเนี่ยคำถามคือสังคมได้อะไร
อืม
เพราะว่าแบบ ประชาชนจ่ายภาษีให้กับมหาลัยนะฮะมหาลัยรัฐบาลเนี่ยรับภาษีจากประชาชนมาคุณเอาเงินมาเลี้ยงขนมน้องมาจ่ายค่าเหล้าให้น้องอย่างนั้นหรือมันก็ไม่คุ้มค่าคำถามกิจกรรมทุกอย่างมันก็ต้อง
อืม ค่ะ
ไปสังคมต้องได้ประโยชน์ในบางอย่างในบางส่วนด้วยเพราะงั้นตรงนี้ผมเห็นด้วยแต่ก็นั่นแหละก็กลับมาสู่คำถามเดิมว่า
อืม
มันจำเป็นที่จะต้อง เป็นของคณะด้วยเหรอ
อืม
คุณไปในนามชมรมได้ไหม
อืม
ชมรมสิ่งแวดล้อมชมรมจิตอาสาอะไรก็ว่ากันไป
อืม
นะฮะแต่ว่าโอเคก็เห็นด้วยว่าถ้ามัน
จริงๆแต่ว่าจริงๆตัวน้องเขาก็ อยากให้มีกิจกรรมเหมือนกันทุกท่านแหละเพียงแต่ว่า
เหมือนกันเหมือนกัน
มองไปในระดับชมรมอย่างที่จิ๋มบอกว่าถ้ามันรับน้องก็เหมือนเป็น first impression ที่คนเราจะได้เข้ามาเจอกันในรั้วมหาวิทยาลัยก่อนที่จะเข้าไปสู่ชมรมระบบชมรมต่างๆมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีโดยที่รับกิจกรรมกลุ่ม ใหญ่ๆของคณะอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องการรับน้องก็เป็นเหมือนกับทุกเรื่องนะคะเหมือนเหรียญมี2ด้านนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะพลิกด้านไหนดูนะคะแต่ว่ายังมีสันเหรียญอยู่นะคะคุณผู้ชมที่มันอาจจะมีทางออกเล็กน้อยที่เราอาจจะทำได้ในอนาคต ซึ่งแม้ว่าการปรับตัวต้องเกิดขึ้นทั้งกับทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่เห็นความรุนแรงเป็นเรื่องปกติกับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือมองว่าระบบนี้ ควรจะอยู่ต่อไปนะคะทำยังไงดีให้สองฝ่ายนี้มาสมดุลกันได้สร้างความสมดุลกันได้นะคะนี่คือสิ่งที่ยากกฎหมายจะมีหรือไม่อันนั้นไม่รู้นะคะในอนาคตเพียงแต่ว่าสำคัญที่สุดคือจิตสำนึกของทั้งคนที่ เป็นคนสั่งก็คือรุ่นพี่เองหรือจะเป็นศิษย์เก่าอะไรก็แล้วแต่รวมถึงผู้บริหารสถาบันศึกษาด้วยที่ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้นะคะนี่คือลับคมข่าวค่ะและทุกประเด็นจะชัดเจนในลับคมข่าวสวัสดีค่ะ
มันก็ยังคงน่ารักอยู่แล้วก็ยังมีแบบ ทำให้ คนในรุ่นรู้จักกันทำให้คนในสาขาหรือคนในคณะอย่างเงี้ยรู้จักกันแล้วก็รักกันมากค่ะ
คิดว่าจริงๆระบบนี้มันควรจะหมดไปได้แล้วอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นถึงขนาดว่าถ้าคุณไม่มีระบบโซตัสคุณจะไม่สามารถเรียนได้หรือไม่สามารถจบได้อะไรอย่างนี้
มันก็เหมือนระบบอื่นๆที่มันคร่ำครึในเมืองไทยอะนะ มันก็มีอะไรมันแก้ไม่ได้หลายอย่างเลยอะมันก็แบบมันเป็นปัญหามัน ผูกโยงกันไปหมดแล้วอะ